ครับผมเห็ดกระสุกแล้วว่าเท่นี้
น้ำปลาแดกเบิดมีแต่ปลาแดกในถังแล้วบ่ หอมหมูนี่
ครับผมบัดนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ตำเห็ดป่นเห็ด กินกับผักครับบัดนี้ ผักสดๆใหม่ๆแซ่บๆครับ หาได้ครับเด้อกินข้าวนำกันบัดนี้ เห็ดดอกที่บ่ทันบานก็ล้างไว้ครับไว้แต่แกง ไว้ถ้าป่นมื้อหน้า มีคลิป ไปเก็บเห็ดมาล้างครับบัดนี้
ปิ้งไก่ว่าปิ้งไว้เล็กน้อยก็เอาไว้หม้องเก่านั่นล่ะ
แต่มึงตำเห็ดครับบัดนี้
เล็กน้อยกินแล้วเอาไว้ก่อนเดี๋ยว
หลังจากเก็บเห็ดมาครับบัดนี้ก็สิ จี้ครับจี้เห็ดตำป่น จี้เห็ดจี้กระเทียมจี้บักพริกตำป่นเห็ด เห็ดไข่กำลังออกครับเห็ดหม่องละ4ดอก5ดอก9ดอกก็มีครับหม่องเดียว กำลังออก มันวิธีการตำครับบัดนี้ จี้บักพริกจี้กระเทียมใส่หอมๆครับ ครับผมเห็ดกระสุกแล้วบัดนี้ อันดับแรกก็ตำบักพริกครับ ตำบักพริกกระเทียม ใส่อันอิหยังเนี่ยครับยามปรุงนี่
ใส่หอมใส่กระเทียม
น้ำปลาผงชูรส
น้ำปลาปลาแดกผงชูรสนี่ล่ะน้ำปลาแดก
ครับผมมาที่นี่ก็จะลงแล้ว เก็บเช้าเดียวครับได้กิน เห็ดไข่มันจะหอมครับปิ้งนี่หอมห่วยๆเลย ตำใส่ กระเทียมใส่บักพริกนี่ คุยครับข้าวเหนียวผักเกษตร ตำบ่หมุนปานใดแม่นบ่ครับนี่ส่ำนี้บ่ เยอะหน่อยโอ้ได้ถ้วยใหญ่เหมือนตัวนี้เต็มครกพอดีเลยครับพี่น้องสองหีบ
เต็มครก เอาหอมเอาเคียงมาลง
เอามาบัดเทศนี้ เอาเคียงมา มีหยังแหน่
บ่มีไปซื้อก่อน น้ำปลาแดกเบิดมีปลาแดกในถังแล้วบ่
ทีนี้สิปรุงกับพี่น้องครับมีน้ำปลาแดกครับปลาแดกขวด ใส่ ตามมักครับมื้อนี้เดี๋ยวบ่หลาย ปรุงรสตามใจชอบครับผงชูรสผงนัวนี่แหละครับ บ่ได้ใส่หลายอย่างครับเพราะว่าเห็ดมันแซ่บอยู่แล้วมันหอม มันสดอยู่แล้วครับนี่ น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็ส่งคนบัดทีนี้ครับยั่วจักหน่อยบัดทีนี้ นี่ก็สิมีผักหอม ใส่ตอนเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ผักหอมครับบัดทีนี้ ป่นเห็ดครับง่ายๆครับผม ป่นเห็ดหรือซุปเห็ดก็ครับนี่ชื่อมันนี่
ป่น
ป่นเห็ดครับ
ตำแห้ง
ตำแห้งเห็ดไข่นี่ครับบัดทีนี้ก็กินกับผักใส่
ปิ้งแห้งป่น ผักเกษตรอ่อน
ผักใส่ผักเกษตรอ่อนนี่โอ้เข้ากันขนาดหวานครับ มีผักตามฤดูกาลเฮานี่ล่ะกินกับ ผักอีเลิศใบบัวบก
เดี๋ยวเราขวดใส่อันคนอีกก็ได้ดอก
เรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่จะ
ซ้ำมันอยากหน่อยเนาะไปเอาซ้ำมา
ใส่ส่ำนี้แหละครับผมเรียบร้อยแล้วครับขั้นตอน
เดี๋ยวไปเอาซ้ำใหญ่มาใส่ เดี๋ยวตาย
ป่นเห็ดไข่จากการไปเก็บ
แมว
มามื้อเช้านี่ครับพี่น้อง ครับผมบัดนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ตำเห็ดป่นเห็ด กินกับผักครับบัดนี้ ผักสดๆใหม่ๆแซ่บๆครับ มาเด้อครับเด้อกินข้าวนำกันบัดนี้